ทุกคนครับ วันนี้เอามือถือเก่างาน full box แบบนี้มาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ มันคือ Motorola วี เก้า นะครับ นี่เปิดมาหน้าตาแบบนี้ ก็เป็นรุ่นต่อยอดจาก วี แปด นะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ ผมได้มาจาก ยู เอ อี เลยเนี่ย ก็ยังมีใบเสร็จคู่มืออะไรครบๆเต็มๆแบบนี้เลย นี่ของครบเลย เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องใส่ซิมใส่แบต test กันดูนะครับ นี่ อ่ะโอเค กดปุ่มวางสายเพื่อเปิดเครื่องนะครับ นั่นคือเสียงเปิดเครื่องของโมโตนะครับ หน้าตาเมนูก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นเกมกัน เดี๋ยวผมเล่นเกมต่อตึกนะครับแต่เล่นก็ฆ่าเวลาได้ครับมาอ่าก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ของเขาครับ ก็คือหน้าจอเนี่ยเขา touch ได้ด้วยเนี่ยสามารถเปิดเพลงเล่นเพลงจากตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ กด next กดถอยหลังได้หมดเลย เพราะงั้นเวลาฟังเพลงก็เปิดจากตรงนี้ได้ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Motorola วี เก้า เมื่อก่อนมือหนึ่งราคาไม่ธรรมดาแน่ๆ ใครเคยใช้มาคอมเมนต์คุยกันนะครับ